แม่ทัพสั่งพร้อมปะทะ ยกสองจัดมาได้เลย ทัพไทยพร้อมแล้ว ทำเอาเขมรถึงกับดิ้นไม่หลุดทันที หลังเห็นหลักฐานชัด ทหารเขมรแอบลอบวางไอ้บึ้ม พร้อมกับดักสมัยสงครามโลก ทำเขมรไร้คำแก้ตัวอีกต่อไป โดยงานนี้เองทางแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ก็ออกมาพูดเองเลยว่าอย่าไปไว้ใจพวกเขมรเด็ดขาด พูดอย่างทำอย่าง ใครเชื่อก็โง่แล้ว พร้อมบอกว่าทัพไทยพร้อมปะทะ ยกสองมาแน่นอน โดยก็อ้างอิงจากการรายงานของพี่เล็กวาสนานะครับ ได้เปิดเผยคำพูดของพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองหลังได้เข้าร่วมพิธีมอบความช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บ รวมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงของฐานที่มั่นในการปกป้องอธิปไตยจากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยเขมรจากคณะนักศึกษาวิทยาลัย ป้องกันราชอาณาจักรรุ่น ห้าสิบสองถึงหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกมนัส จันดี เสนาธิการทหารได้มาร่วมงานโดยแม่ทัพภาคสองก็กล่าวว่ารู้สึกชื่นชมและดีใจที่ประเทศชาติเราเป็นอย่างนี้คนไทยไม่ทิ้งกัน ทั้งนี้เหตุการณ์ตลอดแนวชายแดนเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร มีหลายเหตุการณ์ ลูกหลานทหารพยายามทำให้ดีที่สุด และการสูญเสียพวกเราป้องกันอย่างเข้มงวดทุกระดับชั้น แต่การเข้าตีบางอย่างเราเป็นฝ่ายลุก อาจมีเหตุที่พวกเราบาดเจ็บบ้าง นอกจากนี้ท่านยังเปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยทหารทุกนายที่ได้รับผลกระทบการปฏิบัติด้านยุทธการครั้งนี้ พระองค์ทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมด แม่ทัพภาคสองกล่าวว่า ขอขอบคุณสิ่งของที่มอบให้ในวันนี้จะนำไปใช้กับน้องๆที่อยู่หน้าแนวตามวัตถุประสงค์ ที่ทุกท่านได้มอบให้โดยด่วน ซึ่งบางครั้งงบประมาณราชการ กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบกรัฐบาลได้มอบให้เพียงพอ แต่บางรายการนั้นเร่งด่วน รอการจัดหาตามช่วงเวลาไม่ทัน จึงต้องขอบคุณทุกท่านที่สอบถามไปยังหน่วยโดยช่วงนี้สถานการณ์ยัง ห้าสิบห้าสิบ ตามภาพข่าวต่อกับประเทศเขมรก็เป็นไปตามที่เราเข้าใจ ไม่มีอะไรที่เราไว้ใจได้ ปัจจุบันกองทัพภาคสองโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก มีความห่วงใยได้ลงไปตรวจเยี่ยมเป็นประจำ ซึ่งเหล่าทัพมีความพร้อมทั้งที่จะคุยกันแบบมิตรภาพ ถ้ามีเหตุจะปะทะกันอีกก็พร้อม ดังนั้นขอให้พี่น้องทุกท่านสบายใจในการปฏิบัติของทหารเรา หวังว่าเหตุการณ์พวกนี้จะยุติโดยเร็วและนอกจากนี้ในปลายเดือน สิงหาคม ตนจะประชุม อาร์ บี ซี กับแม่ทัพเขมรคงจะพูดคุยกันให้เข้าใจเพื่อนำไปสู่การประชุม จี บี ซี อีกรอบ จึงหวังว่าจะคุยกันเข้าใจ โดยทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ขอยืนยันว่าพวกเราพร้อมทำหน้าที่ตามที่ทุกท่านส่งกำลังใจให้และฝากความหวังไว้ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดและนอกจากนี้ท่านยังกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรว่ายัง ห้า สิบ ห้าสิบ ที่จะส่งผลให้เกิดการสู้รบขึ้นอีกว่ามีปัจจัยหลักขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้นำเขมรและเมื่อถามย้ำว่าในวันนี้เขามีความพร้อมที่จะรบกับไทยแล้วหรือไม่ด้านพลโทบุญสินก็ยืนยันว่าถ้าเขาพร้อมเราพร้อมอยู่แล้วโดยเมื่อถามต่อว่าปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดการรบครั้งใหม่อาจมาจากการที่ไทยเตรียมดำเนินการฟ้องร้องเขมรในข้อหาอาชญากรสงครามรวมทั้งกรณีที่สร้างความสูญเสียต่อพื้นที่พลเรือนของไทยหรือไม่พลโทบุญสินก็กล่าวว่าเป็นสิทธิของเราอยู่แล้วและตนก็เห็นด้วยตามแนวทางปฏิบัติของทางรัฐบาลโดยให้กระทรวงการต่างประเทศเร่งดำเนินการยื่นฟ้องในส่วนที่เกี่ยวข้องตามหลักสากลยืนยันว่าต้องปฏิบัติส่วนจะเป็นปัจจัยที่ทำให้การพูดคุยกันยากขึ้นหรือไม่นั้นมองว่าในทางกลับกันทางเขมรก็ยื่นฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ในประเด็นพื้นที่พิพาทสี่แห่งดังนั้นไทยก็จะยื่นฟ้องในประเด็นนี้เช่นกันเนื่องจากมีหลักฐานในทางกายภาพชัดเจนและนอกจากนี้เองนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสำเร็จการเดินทางของคณะทูตทหารอาเซียนในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่ได้เดินไปที่ช่องอานม้าผามออีแดงและภูมะเขือโดยก็มีไฮไลท์สุดท้ายของวันนั้นก็คือการขึ้นไปบนภูมะเขือเพื่อไปดูซากไอ้บึ้มของทหารเขมรที่เรียกได้ว่ามาเต็มโดยทางเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้ชี้แจงจุดที่ทหารไทยเหยียบทุ่นบึ้มและเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสิบแปด เจ้าหน้าที่ไทยได้เก็บกู้พบทุ่นบึ้มอีกหนึ่งลูกรวมสามลูกซึ่งเป็นการพบก่อนคณะจะมาถึงเพียงหนึ่งวันเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้นำทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เก็บกู้ได้มายืนยันกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวจำนวนหนึ่งลูกซึ่งอยู่ในสภาพใหม่เชื่อว่าเพิ่งถูกนำมาวางใหม่และยืนยันว่าไทยปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาไม่มีทุ่นบึ้มชนิดนี้โดยคณะผู้สังเกตการชั่วคราวก็สนใจสอบถามจุดที่พบทุ่นบึ้มและถ่ายภาพทุ่นบึ้มที่พบซึ่งเห็นชัดว่าเป็นของใหม่อย่างไรก็ตามนะครับในวันเดียวกันทางด้านกองทัพบกก็ได้เปิดเผยหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าเขมรเป็นคนวางและละเมิดออตตาวาอย่างชัดเจนโดยชุดเก็บกู้กวาดล้างที่หนึ่งหน่วยปฏิบัติการทุ่นบึ้มเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือที่สนับสนุนการปฏิบัติงานการเก็บกู้และกวาดล้างตรวจพบโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรตกอยู่บริเวณซอกหินในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในเครื่องโทรศัพท์ก็พบคลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นว่าทหารเขมรกำลังถือทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง ในคลิปมีการพูดภาษาเขมรที่คาดว่าเป็นการสาธิตวิธีใช้งานก่อนนำไปลักลอบฝังในพื้นที่ชายแดนไทยโดยหลักฐานจากโทรศัพท์ยังระบุวันเวลาที่ถ่ายภาพและวิดีโอไว้อย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามมาล่าสุดสื่อเขมรก็รีบแก้ข่าวทันทีว่าคลิปทหารเขมรวางกับบึ้มชายแดนไทยล่าสุดเป็นการจัดฉากหลังจากจัดฉากวิดีโอแรกเพื่อใส่ร้ายทหารเขมรเกี่ยวกับการวางกับบึ้มซึ่งไม่ประสบความสำเร็จทำให้ขณะนี้ไทยได้พยายามถ่ายทำฉากที่สองขึ้นอีกครั้งโดยมีทั้งภาพถ่ายและวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการวางกับบึ้มตามแนวชายแดนแถมมีผู้เชี่ยวชาญระบุว่าภาพและวิดีโอที่กองทัพไทยเผยแพร่ผ่านสื่อในประเทศนั้นเป็นการจัดฉากขึ้นโดยสิ้นเชิง มีเป้าหมายเพื่อสร้างภาพใส่ร้ายทหารเขมร เช่นเดียวกับที่เคยกระทำในอดีต เพื่อกล่าวหาว่าเขมรกำลังวางกับบึ้มใหม่ และใช้เป็นข้ออ้างในการดำเนินการทางทหารของไทยเอง ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าหากมีการวางบึ้มจริงโดยลับ จะไม่มีใครมาถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานซะด้วย แหมแถไปเรื่อย
វាឲ្យវាហើបមក នេះមក
វា ហើយ
ហើមមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើម តិច
នេះ នេះនេះ
តកាត់បងមានតកាត់ បង
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះដោះ
នេះកន្លះ
អឺ
ដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ នេះ
យើងទាញ ឲ្យប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ចាប់ ក្រោក
ហើយកាន់ឲ្យ ជាប់វារបូតអីធ្លាក់
បត់មិនបត់នេះ
ទាញអានេះឲ្យ ចេញ ទាញអានេះចេញមក
នេះ ចេញ
លន់ប៉េះ
ឲ្យ លឺឲ្យ ឲ្យលឺខ្លឹកឯង
ជន់ឆ្លិច មក អត់ទេ អត់មានក្លឹកទេចេញអានេះបណ្ដោយ
ហ្នឹង
ញ៉ា
យក នេះចេញ
យកចេញ ហ្មង
យកនេះចេញបណ្ដោយ
អូយកអាលឺនេះចេញហ៎
ហ្នឹងហើយ ហើយ
នេះ ទាញ
អានេះអា កន្លះនេះ អាកន្លះដែលវាធ្វើដូចយើងកន្លោះខ្សែមួយហ្នឹង
លន់ ផែ
អឺ
ខូតអានេះចេញហើយយើងចាំកាន់ឲ្យជាប់ពាត់របូតដៃហើយកាន់ទាញឲ្យរៀងថ្នមថ្នមមកទាញអានេះភ្លុចហើយ
យកដាក់
កាន់ទៅ ហើយ
ដាក់ទៅ
កាន់
យើងនេះកម្មដោហ្នឹងហើយកម្ម ដាក់ វាទៅ
ចូល អត់មាន មូលនេះទេ
មានទេ
អត់មានមូល
មួយ
មានមូមានអីទេ
សេថាមូល
ណែឃើញបងបេកាគាត់ មូជី
អត់មានមូទេ អរេអានោះមានតទេ
មានតោ នៅមានកន្លែង ទៅទេ
និយាយតនេះ មាននឹងណា
អានេះវាអត់មាន ស្អីទេបង
គាត់ យូរមកលេងមូឲ្យមើលទេនេះចឹងដឹង
ខ្ញុំ เขาមូល
អានេះ អានេះគេយើង ដោះនេះ
ញាក់ ដៃព្រឹស
គេដោះតែអានេះហើយទុកចេះ
ខ្ញុំ ដាក់ជាមួយ
មកកុំឲ្យ របូតដៃទាញអានេះឲ្យចេញភ្លុចមក
ដកយកហ្នឹងចេញបណ្ដោយ ចេញលេខតែងចុចនេះទៅ
នេះ ណែ
ទេ
នេះកុំរត់
អាហ្នឹងអត់
មិនហាង
ใหม่ๆนะครับนี่ไม้ยังเขียวๆอยู่เลย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
ជំ រង ព្រាយ យក កជើង ចំណុចមួយ
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกัน
ចំនួន ពីររយដប់ ដើម។
ในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama